ครับนี่เดี๋ยวเราจะมาการแก้สนุกกันว่าเราจะมาแก้กันยังไงเดี๋ยวผมจะเป็นคน ตั้งให้ต๋องแก้นะ ว่าต๋องเนี่ยจะแก้ได้ไหม ดูวิธีการผมตั้งนะว่าจะเหี้ยมขนาดไหนไปดูกันครับ นี่ นี่ไงต๋องเอาเลยเมื่อกี้นี้
โอ้โหนี่
เอาเลยเป็นไงรถแดงอยู่อยู่งู้น
นั่นหลังดำมองเห็นไหมครับ
หลังดำอ่า
ไม่เอาแดงออกไปนอกโต๊ะเลยดีไหมฮะ
อ่า <laughs> นี่
นะครับ
คุณต้องนี่คุณกล่าวว่าจะแทงกี่ชิ่ง
สามชิ่งขึ้นไปแน่นอนครับสามถึงสี่นะครับเพราะว่าลูกค่อนข้าง
สามขึ้นสี่ใช่ไหม มันไม่ง่ายผมบอกว่ามันไม่ง่ายฮะ
ครับ
อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษก่อนเหลือเกิน
ผมบอกแล้วพื้นฐานของแกเป็นคนเหี้ยมโหดนะฮะเพราะแกถึงเอาเลยนะพี่
<laughs> เอาเลย โอ้โหดูดิต้องต้อง กี่โกงด้วย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยยายา
อย่าอย่าสิอย่าสิ
อ้าวโดนนะโดนดำ
อ่า
เปล่า
โดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนแต่ว่านิ่งนะนี่ไม่โดนไม่โดนเกือบโดนเกือบโดน
อ๋อไม่โดนใช่ไหมเกือบโดนใช่ไหม
อีกทีนะฮะ
เอาอีกทีอีกทีอีกที
เพราะตาแรกไม่นับใช่ไหม
อีกทีนะอีกทีนะ คุณตั้งเองไม่ได้ต้องผม
ขอโทษขอโทษ คุณที่แน่นอนจริงๆเลย
อ่า อ่า
ถ้าผมใจเหี้ยมโหดแบบพี่ลานะผมผมต้องได้แชมป์กว่านี้แน่นอนครับ
ไปไม่ได้ เราบอกแล้วเราเราเปรียบเสมือนเหมือนเหยี่ยวที่จะ คุบเหยื่อ ไปละ
ไม่โดนครับ
ไปละไปละ
เลย
ไปละ
เสร็จแล้วครับ
ไปละ
กี่เทคครับเนี่ยแต่เทคแรกผมบอกให้ save ไว้แล้วนะ
ได้ได้ได้ อ๋อมันต้องมันต้องทดลองไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวมันก็โดน
เยี่ยม
โอ้โหอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย
ขอโทษนะ
อ้าว ผมเชียร์คุณต๋องผมเชียร์คุณ
อย่าเลยคุณตั้งลูกไม่
โอ้โห
มาตาผมบ้าง
มันเป็น เอาเลย จริงๆแล้วมันเป็นการยากที่สุดแล้วเมื่อกี้
ฝึกสมองพี่ละเราฝึกสมองนะฮะ
สมองใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เหลืองใช่ไหมอ่ะผมเอา
ชัก
น้ำตาลแล้วกันอ่ะครับ ผมจะให้ทางคุณไปนะยังให้ให้คุณอ่าให้ให้ทางทำมาหากินคุณอยู่นะ
เออยังมีทางแทงมั้งใช่ไหม ครับผมเออฮะ โอ้โห ดูก่อนดิ ดูก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิคิดก่อนคำนวณก่อนดิมันต้องพวกนี้นะมันต้องใช้คำนวณปิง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 
เกินหรือเปล่านี่เกินหรือ
หนึ่งสองสามสี่
นี่เกินหรือเปล่า
เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่
มันมีหกพอนะ
สี่สี่สี่ชิ่ง
อ่าอ่า
สี่ชิ่ง
โอ้วีระแก้ได้ดีจริงๆว่ะ
อย่า อย่าไม่ได้ เอาเลยนะ
อ้าวระวังเหลืองไว้พี่
อ่า
สอง สามเอ๊ะที่พูดเมื่อกี้หกชิ่งนะ
โอ้โห เหรอ
เอาใหม่แรงนิดนึงเอาแรงเบานิดนึง
เอาละ
แรงเสียแรง
ให้ทดลองก่อน
อ่า
เอานะ
เยี่ยมพี่โอ้โหนี่เลยนี่เลย
มีสิทธิ์ละมีสิทธิ์
เออ
มันยึด ใครทำชิ่งยึดวะ
อ๋อ
โอ้โห
มันยึดมันยึด
โอ้โหปีนึงจะทูลหรือเปล่าวะเนี่ย
เยี่ยมเลยพี่ตอนนี้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โดนอีกทีพี่โดน โดนยัง
ใกล้เคียงไหม
โดนอีกทีหนึ่ง
ใกล้เคียงอีกทีหนึ่งนะใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
โอ้ดูแล้วคุณเน้นกว่าผมเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เยี่ยมครับพี่โอ้โหตอนนี้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โหไปไหนละ ไปไหนละ ยะ
โอ้โห
เฮ้ยยะเออฮะฮึฮะฮะ โอ้
สุดยอดพี่
โห โอ้โห
นี่แหละฮะพี่ละก็คือพี่ละนะฮะเยี่ยมเหมือนเดิมฮะเยี่ยมโหดเหมือนเดิม
เฮ้ย
แล้วก็ถือว่าสุดยอด
จริงๆพวกนี้มันต้องมีเขาเรียกว่าทักษะ สมาธิ
ไหวพริบ
ไหวพริบจริงๆการแก้เกมแก้สนุกเนี่ยมันมันต้องอยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมสอง
ต้องรู้ชิ่ง
ต้องรู้ชิ่ง
ต้องรู้ทาง
เมื่อกี้ชิ่งมันคล้ายๆจะยึดนิดหนึ่งนะเออ
เยอะเลยพี่เยอะเลยบางคนทางทางทางขาวดี
เนี่ย ใช่ไหม ทางเขา
ทางบ้านไม่ดี
<laughs> มา
Speak English ได้ได้ไหม
อ่า yes no okay very good
เออโอเคแค่นั้น
good พอแล้ว
<laughs> แล้วถ้าไปสอนฝรั่งแล้วสอนยังไงพี่อย่างนี้
โอ้โหเอโบ
เออเออศอกศอกศอก
เห็นไหม เออศอกเอโบนี่
เออหน้าผาก
เออ เขา คิกอะไรไหม
ผมว่า
มัน
ฝรั่งต้องงงกับพี่ละเหมือนกัน
งงนะเออ
งงกับภาษากูนะ เพราะฉะนั้นขอฝากทางพี่ละและผมนะฮะใครที่ยังเอ็นดูเราอยู่ก็ขอให้ติดตาม
อ่า อ่า ครับติดตาม
ชมเอ่อ เพจ
เขาทรายสบายมวย
อ่าเขาใส่สบายมวยแล้วก็เพจต๋องสนุกเกอร์คลับนะครับก็นะพี่เนาะมีมีอะไรอีกไหม
อ่า ครับผม ไม่ไม่มีแล้ว